สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศเนาะวันนี้นะจะมีแนวทางนะคะ ชุดเด็ดนะคะ หลายๆเจ้าหลายๆสำนักเลยเอามาฝากในวันนี้ ถ้าใครชอบนะคะ คลิปนี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วยเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะแนวทางทั้งหมดเลยนะคะ แนวทางในคลิปนี้นะใครชอบเลขไหนก็จัดเอาไว้ได้ ส่วนนะคะ จะเห็นแนวทางมาเนาะแล้วเห็นมันเข้าอ่ะ เข้าชุด3ตัวจ๋าก็เลย เอามาฝาก FC ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูในท้ายคลิปกันนะคะ สำหรับชุดแรกนะคะของคุณไก่วุฒินานหรือคุณไก่เจ้าพายุ วันนี้นะคะบนจะวิ่ง4กับ5ล่างจะวิ่ง9ถ้าเป็นชุด3ตัวก็5 9 4นะคะ2ตัวก็ค่อนข้างที่จะเยอะก็อยู่ที่ว่า FC ท่านไหนชอบชุดไหนนะคะก็เน้นไปแต่ถ้ามีตัวชอบก็จะเป็น25สำหรับของหนุ่มนาว่าวัดดวงวันนี้นะหนุ่มนาว่านะคะวัดดวง392ชุด2ตัว03ถ้าชุด3ตัวก็อย่าลืมตัด2ตัวด้วยนะคะก็จะมี3992แล้วก็32หลายท่านถามมานะคะคนบางระจัน งวดนี้นะคะจะงดทำเลขเบิ้ลเลขหามเนาะถ้าบนนะคะจะวิ่ง0ชุด2ตัว3ตัวนะดูที่ดอกจันนะคะเน้นที่301 305 307แล้วก็407นะคะ601 605 607 608ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอยู่ว่าที่เพื่อนๆชอบแต่มาดูนะคะว่าตัวตัดนะ มาตัด จะเหลืออยู่01 05 07นะคะ2ตัวถ้า3ตัวจะมี301 305 307 401 405 407แล้วก็601 605แล้วก็607นะคะต่อมาเลขหลวงพ่อวันนี้ชุด3ตัวจะมี735 735ก็ตัด2ตัวด้วยจะเป็น7335แล้วก็75นะคะ3ตัวตัดชุด2ตัวด้วย ถ้าเป็นชุดนี้นะรัฐบาลไทยงวดนี้วันที่2พฤษภาบนนะคะจะวิ่ง5ถ้า3ตัวจะเป็น735 725แล้วก็715ถ้าชุด2ตัว จะเป็น35 25แล้วก็15ก็2ตัวบนเนาะจะตัดออกมาจากชุด3ตัวแค่นั้นแหละนะคะ คือไม่ได้หลายชุดเท่าไหร่นะคะ ต่อมาของแม่หนิงฟาดรวยแนวทางงวดนี้นะคะฟันรูดจะเป็น3กับ4อันนี้จะเป็นชุดฟันนะคะถ้าชุด2ตัวจะมี40 30 46 36 48 38แล้วก็49กับ39นะคะ อาตมานะคะเขาบอกว่าแม่นเนาะแม่นแบบนี้นะก็ต้องจัดนะคะ งวดวันที่1เมษายนเนาะ618 16เมษายน919งวดวันที่2พฤษภานะคะ803ส่วน16พฤษภา431แต่เอางวดวันที่2พฤษภานะคะให้มา803ถ้าเป็นชุดเสือสั่งฟ้า งวดนี้นะคะเสือสั่งฟ้า165ถ้าเน้นนะจะเน้น65เม็ดเดียวเลย65นะคะ แต่ชุด2ตัวทั้งหมดก็ตัดมาจากชุด3ตัว ต่อมาแอดนันนะคะงวดนี้ ล่างนะคะเป็นเลขล่างวิ่ง9กับ6นะคะและ3กับ5แต่เน้นจะเน้น93 95นะคะ อันนี้ของแอดนัน ต่อมา สายทหารวันนี้นะคะ7มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าวิ่งจะวิ่ง70ล้านเลยนะคะอันนี้เป็นชุดของสายทหาร ต่อมานะคะของอาจารย์คมเลขน้องแมวจับให้วันนี้น้องแมวจับให้785อันนี้จะเป็นเลขจับนะคะ785ชุด2ตัว75ตัว1หางนะคะ ต่อมาของพี่ใหญ่ ชุดของพี่ใหญ่นะคะให้มาจะเป็น310 350 330 370อันนี้จะเป็นชุด3ตัวถ้า2ตัวจะเป็น30 50แล้วก็70กับ87นะคะอันนี้2ตัว3ตัว ต่อมาสำหรับแนวทางนี้นะคะบน5นะคะ 100% เลย2ตัว3ตัวก็จะมี59 69 79นะ559 569 579ถ้าล่างจะเด่น5นะคะ2ตัวจะมี0550ขอให้รวยนะคะอาจารย์เต็ง1รับเฉพาะสายทหารงวดนี้นะคะล่างนะคะจะวิ่ง9ตัวเดียวถ้าชุด2ตัวจะมี92 95 97แล้วก็98บอกไว้นะคะว่ารับประกันเลขวิ่งมาแน่ก็ลองดูนะคะ ถ้าบนนะบนจะวิ่ง5ตัวเดียวจะมี653กับ654ชุด2ตัวจะมี53 54แล้วก็56 3ตัว2หางนะ2ตัวอีก3หางสำหรับเลขบนนะคะต่อมา1ชุดเลยนะคะรวยล่างไม่ต้องกลับโค้งสุดท้ายนะงวดนี้ก็จะฟันที่17ถ้า17ก็ให้ระวัง71นะคะ ต่อมา สำหรับใบขาวเหรียญคุดใบขาวเหรียญคุดงวดที่แล้ว5819เข้าเต็มๆเลยวันนี้จัดต่อนะคะจะมี872 496นะคะ522ถ้าชุด2ตัวก็จะมี72 25 64แล้วก็96 4ชุดนะคะ2ตัวถ้า3ตัว3ชุดนะคะ แอดปัญญา วันนี้นะคะแอดปัญญาเด่น5นะจะเป็นชุดล่างนะคะจะมี51 54แล้วก็57ถ้าลองนะคะลอง7นะจะเป็นชุดบนจะเป็น71 73แล้วก็79อันนี้ลองลุ้นดูนะคะ ต่อมาอีกหนึ่งชุดเนาะอันนี้นะคะอัศวินเจาะเลขเด่นนะงวดที่แล้วนะคะเจาะ9ใช่ไหม เจาะ9เข้า919นะคะให้มา3หางงวดนี้นะคะเจาะ4กับ6นะ4 3 6 4 4 6แล้วก็4 5 6ใครอยากตามชุดไหนต่อก็มาดูให้จบคลิปกันด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างนะคะหลังจากที่ดูแนวทางไปนะคะแนวทางในวันนี้เนาะก็มาหลายชุดนะคะมาหลายชุดแล้วก็น่าจะเป็นชุดที่โดนใจ FC เหมือนกันแต่นะว่า วันนี้นะคะแนวทางเนี้ยจ๋าไปเจอมาแล้ว เห็นว่าเข้านะคะจ๋าก็เลยมาให้ดูนะคะมาดูงวดนี้นะคะออก867นะให้มา3หาง3ตัวไม่ใช่3หางเนาะ3ตัวแล้วก็จับออกมานะคะ จับออกมาก็ได้867งวดนี้นะคะ8 6 8 6 1 8ขอไปครับอ่านผิด618นะก็จับออกมา3ตัวอันนี้919งวดที่ผ่านมานะคะก็เหมือนกันจับออกมา919งวดนี้นะคะให้มามี5มี0มี3นะมี5มี0มี3จะจับทางไหนก็ได้นะคะแต่ถ้าว่ามันจะวนออกทางนี้นะวนออกทางนี้ก็จะเป็น503นะ2ตัว5003แล้วก็53งวดวันที่2พฤษภาเนี้ยเราจะรอผลว่าจะออกจริงไหม ยังไงนะคะวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะ ก็ขอแจ้ง FC ไว้เลยนะคะวันที่5นะคะวันที่5พฤษภานี้นะคะ ตัวจ๋าเองนะก็จะมีการผูกแขนนะคะผูกแขนก็ FC นะคะก็อยากให้ FC ทุกคนเนาะ ร่วมแสดงนะคะความยินดีหรือว่าFC ท่านไหนนะมาอยากมานะคะก็มาได้เลยนะคะงานไม่ใหญ่นะคะก็ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมาผูกแขนแค่นั้นเองนะคะก็เลย ขอแจ้ง FC ไว้นะคะใครอยากมานะคะอยากมาแสดงความยินดีด้วยก็มาได้เลยวันที่5พฤษภานี้นะคะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ